มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคะแนนเสียงทั้งหมดที่โหวตให้เพื่อไทย หลังจับมือภูมิใจไทยตั้งรัฐบาล เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรม เวชยชัย รองหัวหน้าพรรค นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรค และนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นายศักดิ์สยามชิดชอบ เลขาธิการพรรค นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองหัวหน้าพรรค แถลงการจัดตั้งรัฐบาลร่วมสองพรรค ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย นายอนุทินแถลงว่าตนและผู้บริหารพรรคภูมิใจไทย ได้มาเพื่อไทยอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง ขอบคุณผู้บริหารพรรคเพื่อไทยที่ให้เกียรติประสานงานและเชิญพวกเรามาหารือร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยมีเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ภูมิใจไทยได้ตอบรับคำเชิญร่วมรัฐบาลสืบเนื่องจากครั้งแรก ภูมิใจไทยยืนยันกับเพื่อไทยว่าจะไม่ขัดข้องร่วมจัดตั้งรัฐบาลบนหลักการสามข้อก็คือ หนึ่ง ไม่แตะต้องม หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งการแก้ไขหรือการแตะต้องอื่นๆ สอง ไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย สาม หากรัฐบาลเพื่อไทยต้องไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ได้รับทราบจากเพื่อไทยว่าทั้งสามข้อทางเพื่อไทยเห็นพ้องไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นนับจากวันนี้เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินมีอุปสรรคน้อยที่สุด ภูมิใจไทยให้คำยืนยันให้ถือว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยมี สองร้อยสิบสอง เสียงคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ของเพื่อไทยบวกกับ เจ็ดสิบเอ็ด เสียงของภูมิใจไทย จากนั้นเชิญพรรคอื่นมาร่วมจะได้สร้างความมั่นใจว่าขั้วนี้จัดตั้งรัฐบาลได้ ขณะนี้เราได้รับการแจ้งจากเพื่อไทยว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้พรรคร่วมรัฐบาลในแผนมีสสเกินกึ่งหนึ่งแล้วอย่างแน่นอน เป็นไปตามเจตนารมณ์ของระบอบประชาธิปไตย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราจะร่วมกันหาเสียงสนับสนุนจากสสและสว เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญ ให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา เราต้องทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของประชาชน ส่วนการเสนอชื่อนายก ภูมิใจไทย ปฏิบัติตามข้อเสนอของเพื่อไทย เสนอผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกในวันและเวลาประธานรัฐสภากำหนด ภูมิใจไทยยืนยันกับเพื่อไทยแล้ว การที่ภูมิใจไทยเสนอให้พรรคเพื่อไทยว่าภูมิใจไทย ไม่มีนโยบายร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพราะไม่เกิดความมั่นคงทางการเมือง ไม่เกิดประโยชน์ให้ประเทศเดินหน้า ซึ่ง หนึ่งร้อยสิบแปด ไม่เคยมีอยู่ในสมการจัดตั้งรัฐบาล ด้านนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าตนเองในฐานะหัวหน้าพรรคกราบขอบพระคุณหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่รับคำเชิญของเรามาร่วมแถลงการจัดตั้งรัฐบาล อาจผิดธรรมเนียมบ้างเล็กน้อย แต่สถานการณ์จำเป็นเร่งด่วน ภูมิใจไทยให้เกียรติอย่างสูง มาพบปะและก็มาแจ้งกับพวกเราในนามของเพื่อไทย ต้องขอบคุณที่ตอบรับคำเชิญ ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชน และวิกฤตการณ์ธรรมนูญ ที่เป็นเดดล็อกทำให้เราตั้งรัฐบาลยุ่งยาก เงื่อนไขของภูมิใจไทย สาม ข้อเรารับได้ และได้ดำเนินการไปแล้ว และขอบคุณอย่างยิ่งคำว่า สองร้อยสิบสอง เสียงของเพื่อไทยและภูมิใจไทย เป็นเสียงตั้งต้นในการจัดตั้งรัฐบาล ประเด็นข้อสงสัยที่หลายคนห่วงใย ก็จะถูกตัดออกไปไม่มี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด จากนั้นนายแพทย์ชลน่านได้อ่านคำแถลงการของเพื่อไทยและภูมิใจไทยว่า พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยการสนับสนุนจากพรรคต่างๆ และสสจากหลายพรรค ขณะนี้เกินกึ่งหนึ่งแล้ว แต่เรายังต้องการเสียงจากสสและสว เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ แก้ปัญหาประเทศและประชาชนโดยเร็ว แม้รัฐบาลจะมีเสียงเกินกึ่งหนึ่ง แต่เราต้องหาเสียงสนับสนุนจากทุกฝ่าย เพราะปัญหาประเทศมีความเดือดร้อนรุนแรง การประวิงเวลาออกไปจะยิ่งเสียหาย หากตั้งรัฐบาลได้เร็วจะยิ่งแก้ปัญหาให้ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว หนึ่ง ยึดวาระของประเทศและประชาชนเป็นที่ตั้ง ยึดประชาธิปไตยนำความปรองดองสู่ประเทศไทย สอง เร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยประชุมครม.วาระแรกมีมติทำประชามติ ขอจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยกระบวนการสสร สาม ดำเนินการการเมืองอย่างสร้างสรรค์ ฝ่ายค้านและรัฐบาลทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ สิ่งใดมีปัญหาต้องถูกตรวจสอบ สี่ จัดตั้งรัฐบาลโปร่งใสตรวจสอบได้ ห้า การตั้งรัฐบาลเปิดกว้างให้สสและสวมีส่วนสำคัญเลือกนายกเพื่อกอบกู้วิกฤตในครั้งนี้ เมื่อถามว่าจะจับมือพรรคสองลุงหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ในแถลงชัดเจนแล้วว่าเราไม่มีสองลุง แต่เราไม่ปฏิเสธ หากมีสสสวเป็นบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลมาเลือกนายก ถือเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคน เราบอกชัดอยู่แล้วในแถลงการณ์ นายภูมิธรรมกล่าวว่าวอนทุกพรรคทุกกลุ่ม ทุกคนเลือกนายกโดยไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลในสัปดาห์นี้จะเห็นว่ามีพรรคไหนมาร่วมรัฐบาลกับเราบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ